เฮียเล่ เฮียเล่ โอ้ยหูอื้อไปแล้วพี่
โอ้ยนี่คือเสียง
เฮ้ยมันหนัก
เอาค้อนปอนตอกได้ไหม
ไม่ได้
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 ครับไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
แต่ครับมีแต่หึมอย่างเดียวเลย
ต้องหึมเอาอย่าง
อ้าวพี่กับผมสองคน
สองคนจะลงไหม
ดีครับ
ลึดเลย
เล่ เฮียเล่ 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 เฮียเล่
หน้าแล้งเขาก็ต้องผจญกับน้ำเค็มเนี่ยคุณทำเป็นคอนกรีตแล้วคุณจะใช้คอนกรีตอะไร ปอร์ตแลนด์หรือไอ้อะไรฉลามอะไรของคุณนะผมก็ไม่รู้ ใช่ไหมแต่แต่เราทำไมจะต้องไปคิดให้มันเข้มแข็งขนาดนั้น ในเมื่อวิถีของเขาเนี่ยอ่อนตัวกว่าอยู่แล้วและใช้วัสดุในท้องถิ่นได้ บ้านไม่จำเป็นต้องหรูหราไง บ้านแบบนี้คุณดูที่กลางวันเนี่ยพัดลมไม่เกี่ยวเลย ประหยัดพลังงาน
ทำล้อเล่นไปนะหรือสอบไม่ได้เหมือนกัน
เอาลำบนไม่ได้เลยลำบนนะ
อันนี้หรอกได้
ลำบนนะ
ตรงนี้สอบได้ เดี๋ยวจะถูกหัวตรงนี้
เฮ้ยผมผมต้องจับข้างนี้ได้ไหม ผมยืนยันเลยไม่เกินชั่วโมง
ไปเอาร่มมาก็ได้ร่มมีเยอะแยะเลย
อืมเหนียว
เหนียวแปลว่ามันสดใช่ไหมครับ
มัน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 สด
อันนี้เราเจาะหน้ากว้างเท่าไหร่ครับ
หน้ากว้างประมาณนิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งลึกสามนิ้ว
บวกโน้ตเลยนะครับ วิธีการ ทำอธิบาย ละเอียดเป็นพิมพ์
ตรงนี้สงสัยจะเป็นสี่นิ้วเพราะว่าไม้ตัวนี้ใหญ่
เดี๋ยวผมขอวัดหน่อยนะครับสี่นิ้วจริงหรือเปล่า
แค่นี้ใหญ่
ชัดเลยครับชัดเลยสี่นิ้วครับ
เอาฮาตลอด ดีไม่ดีไม่เอาห้านิ้ว
ขอลูกหัวไปเลย
แยกแยกเคาะได้เลยครับ เอาไม้เคาะได้เลย ไม้ต้องเคาะดีกว่า
แน่น
ไม่บอกว่าจะเผาข้าวหลามว่า
เรือไว้ครับผู้ใหญ่ครับ โอ้ติดข้างล่าง
เผากินได้ทั้งหมู่บ้าน
มันมันตัวนี้ต้องเอาออกนิดนึง เอาได้นี้ออก มันเป็นอยู่
อ้าวพี่ดูเลิกด้วย
ทำไมอะครับ
อ่าผมจะขึ้นเสาเอกแล้วนะ
ยังไม่ขุดหลุมเลย ยังไม่ขุดหลุมเลยเจาะยังดังโป้งโป้งอยู่เลย ใส่ไปได้กี่อันแล้วน่ะ
ผมได้ไปอันนึงแล้ว
นะ โอ้ยตรงน่าดูเลย
นี่คนจริงคนจริง มีมีมีตีกันบ้างไหมครับ
ไม่เคยครับ
หนีกัน หนีทัน
พอจะขึ้นปุ๊บหนี
น่าจะผ่านแล้วนะ
ไอ้ข้างนั้นมันเข้าแล้วอะครับ
โอเค
ทำไมลุงไม่มาทำอันเดียวกัน
มันมีคอ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ตีหัว
เริ่มชินละเริ่มชินละ
ผมใส่ยาวๆเนี่ยไม้มันเหลือแล้วตัดไปทำไม มันเหลือก็เหลือไป
อ๋อ
ไม้เยอะแยะ ไม้ก็ไม่ต้องซื้อเขาด้วย
เพราะว่า
ของเรามีเอง
อันนี้ต้องหนีบไปเลยหรือว่าเอาไปรองกับดินครับไอ้ตัววัวเนี่ยครับ
ตัวตัววางบนไม้นะครับ
หนีบไปเลยหรือว่าต้องเอาไปวางในหลุมครับ
อ๋อวางในหลุมเดี๋ยวเราขุดหลุมแล้วเอาไม้กระดานวางแล้วเอานี้ปัก
อ๋อ ไม่ไม่ได้ติด ติดบนนี้ใช่ไหม
วางไว้เฉยๆเวลาเวลาถ้ามันซุดถ้าเสาไม่เสาเราไม่ขาดถ้าพื้นซุดเราก็สามารถเอาเอาอะไรขึ้นขึ้นมาให้มันผ่อนขึ้นมาแล้วเอาไม้วาง
อ๋อ
ไม้เสียบได้อีกไง
อ๋อเป็นตัวปรับระดับได้ด้วย
ปรับระดับได้ด้วย แต่ตอนนี้เราเราปรับระดับตรงนี้พื้นดินมันไม่เสมอเราไม่ต้องตีผ่อน เราสามารถปรับระดับจากจากระดับจากเสา
ระดับจาก
จากตัวนี้เลย
เสียงด้วยพร้อมกันครับให้กันได้จังหวะกันพร้อมๆกัน
สองสาม
เฮ้ย เฮ้ยเลยแต่ คือลงคนละอย่างกัน
อ่าเราเอาอะไรดีซ้อมจังหวะก่อนดิ
พร้อมกัน
ซ้อมจังหวะกัน
เราต้องพร้อมกันขึ้นลงพร้อมกัน
หุยเล่หุย
โอเค
พอตอนหุยเนี่ยลง
เฮียเล่เฮ้ยโยเฮียเล่โยเฮียเล่
ต้องเป็น
เฮียเล่เฮ้ย เฮียเล่เฮ้ยอ่ะเห็นไหม
แล้ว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 เฉยๆลูกอยากกระแทก
โอ้ยลบลบยืนให้ดีนะเว้ย
ครับผม
ต่อ
เยอะ เยอะเลยมาครับไปไปไป
เอาหน่อยหน่อยนึงโอ้โหเจ็บอกไก่ไม่เหรอ
โอเคเอาเนี่ยไป
เป็นรูๆครับพวกนี้เราจะเดี๋ยวเวลาลิตเราจะเลือก
ค่ะ
ใบใบพวกนี้จะใช้ได้จะเป็นใบที่ใช้ได้แล้วแต่ว่านี่คือมันคือเป็นใบที่ผุแต่ว่าเวลาเวลาลิตเราจะเลือก เราสามารถเลือกเอาใบดีๆเนี่ยมันใช้ได้น้อยเห็นไหมครับ หนึ่งทางหนึ่งทางจะใช้ได้น้อยมาก คือหนึ่งกอหนึ่งกอเราจะปัก
ไอ้สีน้ำตาลที่อยู่หลังใบนั่นคืออะไรอะคะพี่ใหญ่
ตัวไหนทางทางจากของเขาเนี่ยลอง
วันนี้ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว
ไม่ให้มันเปิด
วันนี้เลอะแล้ว
แล้วแล้วระวัง
บอกแล้วว่าอย่าใส่เสื้อใหม่
ระวังระวังล้มหากเราล้มที่นี่มันแข็งมาก
ไม่
นี่คือทางทางจากที่เราจะลองเวลาลิฟต์ครับ
อ๋อฉีกเลยเหรอคะ ฉีกไปอย่างนั้นเลย
ไหนอะไรเปื้อนๆฉันทำเองฉันเลอะแล้ว
นี่ครับ เวลาเวลาเราลิฟต์จริงๆแล้วเราจะลองมากกันใบจากใบจากมันมันนั่นมันมันเปิด
ไม่มีอะไรจะเสียเว้ย
อันนี้เดี๋ยวผมผมเลือกเอาแต่ที่ใช้ได้แล้วกัน อันนี้ทิ้ง คือเราลิฟต์กัน
คือถ้ามันเป็นโลมากก็ใช้ไม่ได้เหรอคะ ไม่เอาไม่เอา
อ่านึกว่าแบบเรื่องของ
ใช้แค่นี้ค่ะ
อ๋อไม่อ่ะอันนี้ไม่เป็น
ตัดจากอันนั้น
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ครับ คือสิ่งที่เราเราจะใช้
รู้สึกแข็งแรงขึ้นนะตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ย
เพิ่งมาเมื่อวาน
เพิ่งมาเมื่อวานเหรอ
แน่ๆเลย อารมณ์เนี้ยตัวทุกวันเลย
พี่ตั๊กเดี๋ยวลองเกินปวดตัว
เลอะเต็มเลยอ่ะ
ไปลงน้ำต่อ
น้
เดี๋ยวอาบน้ำ
เหมือนจะง่ายเนาะ
อ่าครับนี่หนึ่ง
ถ้าไม่มีแรงอาจจะทำไม่ได้
เหมือนจะง่ายทุกอย่างแต่ทำไม่ได้สักอย่าง
<laughs>
ข้างล่างมันจะแข็ง นี่คือเรือนมัดจาก
เรือนมัดจาก
เรือนมัดจาก เราจะไฟครับ ไฟ
อ๋อเอาเป็นเครื่องมือในการมัด
เครื่องมือในการมัด แต่ตัวนี้เป็น เป็นตัวรองข้างหน้า เอาเขามีไว้เพื่อเพื่อรองไม่ให้ไม่ให้ท้ายมันท้ายตัวนี้เรายกขึ้นมาเดี๋ยวเอามัดจากวางตัวนี้ไว้สำหรับ
หมดเข้าไป
รางไว้สำหรับสำหรับเวลาเวลาร้อยเชือกมัด
อันนี้ทุกคนที่เข้าเข้าไปในป่าจากจะต้องทำอันนี้ใช่ไหมครับ
เข้าป่านะฮะป่าจากจะต้องใช้ตัวนี้ แล้วทำไม่ไม่ใช่ทำถาวรนะครับจากอยู่ตรงไหนต้องต้องทำไปวันต่อวัน เนี่ยครับ แล้วต่อให้เสมอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะผมจะดูวิธีทำวิธีมัดให้ ทางจากที่เราเราจะใช้
อ๋อ
ครับ เนี่ยครับ
ลองก้าน
นะฮะเนี่ยครับ
โอ้ยใส่
นะแล้วก็มัดเนี่ยครับวงกลมขนาดนี้
ค่ะ
จากกี่ทางอะครับ จากอยู่ที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบทาง ถ้าหากจากใบขาดถึงห้าสิบทาง
อืม มัดละเท่าไหร่นะครับเนี่ย
มัดถ้าไปขายตรงๆก็ห้าสิบบาท
โหตัดกันตายเลย
ถ้าหากค่าจ้างตัดคือมัดละยี่สิบ
อื
เนี่ยครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เราจะมารวมกันอย่างนี้ แต่ว่าใบนี้เราจะต้องพอมาถึงเริ่มตัดเราจะต้องลอกตัวนี้ไว้ก่อนเพื่อให้มันเหี่ยวลง ไม่งั้นตัวนี้มันจะกรอบบิดไม่ได้
อ๋อ
เห็นไหมครับมันหักนะ
อืม
ค่ะ
ครับถ้าหากว่าตัดเอาไว้นานๆเขาพอความความชื้นมันหมดมันจะเหนียว
อืม
เนี่ยครับ นี่คือวิธีการตัดจากแล้วก็มัดจาก รัดแล้วก็มาวางไว้ข้างตรงนี้รัดคือกันแยกเวลาเรากระแทกจากให้แน่นเพราะถ้าไม่แน่นเราเบรกเบรกขึ้นบ่าแล้วมันจะลูดพวกนี้มันจะลูด ครับไม่งั้นเรายกลงเรือยกขึ้นยกเอาไปเย็บ สามารถหิ้วได้เลยครับ เอาขึ้นมาข้างบนเลยครับ เอาไม้ตัดวางแล้วก็จะจะสานด้วยด้วยด้วยใบจากสามใบ ครับการซ้อนก็คือหนึ่งใบนี้นำใบที่สองนำนิดนึง อยู่ข้างล่างตลอดนะครับนี่คือการการซ้อนใบ การเรียงใบ
คนคนเย็บจากครับ
เนี่ยครับเห็นไหมครับมาดูครับ แล้วเราจะใช้มือตัวเนี้ย อ่าเนี่ยหัก เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เราจะหักแล้วมือนี้บีบไว้ ที่ใช้สามใบเพราะว่ามือเรากำถึงพอดี ถ้าใช้สองใบตามจะไม่สวยตามมันจะถี่มากเกินไป แล้วนี่การเย็บนะครับเริ่มต้นของการเย็บ วาง
ซ้อนก็คือครึ่งครึ่งของ
ครึ่งของมีมันมีกระดูกบังคับเราอยู่
อ๋อโอเคมีแนว
ครับกระดูกบน
แล้วระยะอย่างเงี้ย
ระยะอย่างนี้ก็ถ้าหากว่าเป็นตับยาวประมาณสิบสองนิ้ว นี่อยู่ที่ฮะเกินสิบสองนิ้วถ้าเป็นตับสั้นแค่นี้กำลังสวย
ค่ะ
ถ้าธรรมดาแล้ววันซืนนี้อาจารย์อาจารย์ที่มา การแทง ห่างจากกระดูกห่างจากกระดูกประมาณสองนิ้วครึ่งตรงนี้ ถ้าก็ห่างเกินไปแล้วมันหมุน ถ้าถี่เกินไปก็มันมาแน่นตรงนี้แล้วมันก็ไม่สวย ประมาณนี้ตัวนี้มานี่ประมาณสองนิ้วครึ่ง ครับสองนิ้วครึ่งการเย็บนี่ครับอันนี้อันนี้เรามาปักไว้คือไม่ให้ไม่ให้จากอันนี้ถอยหลังเพราะมันมันเย็บมาไม่ถึง นี่คือปักเอาไว้แล้วก็ท้ายนี่การล็อก ดูนะครับ การล็อกการล็อกไม่ให้ไหวหาย เวลาเราดึงแล้วมันจะได้ล็อกไว้ อ่านี่การล็อกนี่ครับการล็อก แล้วแล้วก็เย็บต่อ ก็ซ้อนเหมือนเมื่อกี้นี้แหละครับซ้อนเหมือนกันเพราะอันหลังอันนี้จากมันไม่สวยเย็บไปแบบแบบ ก็วางวางจากให้เสมอกันครับก็เย็บต่อไปเรื่อยๆครับ นี่ครับมันจะเป็น
ปกติเขาก็จะเลือกใบใบจากที่สวยใช่ไหมครับ
ครับเลือกใบจากที่ที่มันมีตำหนิ
ครับ
ถ้าใบมีตำหนิจะไว้ใบสุดท้ายนี่เพราะว่าตัวนี้มันจะกบ
ทำไมเราถึงไม่ดึงตรงนี้
อันนี้เทียมธรรมดาแล้วไม่ขาด
ค่ะทำไมเราถึงไม่ดึงตรงนี้ให้ตึงเลยคะต้องเหลือ
ให้ตึงไปเลยครับให้ตึงไปเลยแล้วตัวนี้มันจะเวลาเราโค้งแล้วมันจะล้มมันเกะกะ เดี๋ยวจะดูนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
หากเอาไว้อย่างนี้มันไม่เกะกะเดี๋ยวว่าเราพอตรงนี้เราจะใกล้หมดเราก็ดึง
อืม
ถ้าหากเราดึงมาเลยแบบนี้มันจะล้มเกะกะเห็นไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะเห็นไหมครับมันจะล้มเกะกะเราเห็นไหมครับถ้ามันล้มมาข้างหน้าเราก็ต้องคอยผลัก
ใช้ทดไว้ก่อนนะครับ
อ่าทดไว้ก่อน
มาไหม บอกด้วยมาไหม
พี่เอิญครับพี่เอิญครับ พี่เอิญครับ ขอเรื่องหน่อยครับ
เราดึงไม่ไหวหรอก
อ๋อนี่คือเงื่อนทุนแรง
ไอ้กล้องนี้ไม้
เงื่อนทุนแรงอีกแล้ว
นี่เหมือนเหมือนแบบว่าลอกทดลอกทด
มีไหล เฮ้ยยังไงอ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
เมื่อกี้เห็นว่าเราดึงปืดไอ้นี่มันดึง ใช่ใช่ใช่ มันทดยังไงอ่ะ
อ้าว
มันเป็นเงื่อนพิเศษเหรอครับ
ก็ทดตรงนี้ไงลูก
อ๋อ ทำบ่วงให้มัน
อ่าใช่ แทนที่จะดึง มันดึงไม่ไหว และอีกอย่างหนึ่งพอดึงมาแล้วเนี่ยเราไม่มีอะไรยึด มันก็จะกลับ แต่ถ้าตัวนี้ตัวนี้มันล็อกไว้เราดึงปึ๊บอ่า แค่แตะๆมันก็จะอยู่
ตบมือตบมือไว้เนื้อพอง
ต้องไล่ดูให้ให้ให้มันได้กัน ตาวายเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยนะ ให้ให้มันไล่ไล่กันให้หมด
อืม
อย่าให้สูงให้ต่ำให้สูง
ครับ
เดี๋ยวต้องแค่ตับ
ตับต่อมาสอดสอดข้างล่างมาครับ
ครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถูกเดี๋ยว
ได้ปะขอรับขอรับขอ มา
ไปหน่อย
อันนี้ขึ้นมา พันมา คอม
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยปั๊บ
ปั๊บ มา เดี๋ยว บิดลง อ้าวบิดขึ้นเรื่อยๆครับลุง
นะ
ไม่ได้บิดลง
ขึ้นนี่ดิมานี่
ฮะ
เอาเอาขึ้น
ขึ้นมานี่
เออดึงบิดบนนี่ นี่นี่เดี๋ยวไปลงล่างไฟนี่มันลำบากเดินแบบนี้
อย่างนี้นะ
อืม เนี่ยทำตามกันมาที่มุมข้างล่างกันทำเหมือนกันใช้ได้หมดตลอด
แหมสอนนิดเดียวเขาจะไปรู้ว่า
เราดูข้างล่างนะเป็นโคมาใช้ได้หมด เดี๋ยวมัน
น้องรีบมาถ่ายพี่เร็ว เดี๋ยวพี่จะลงนะ แล้วนี่เหน็บไหนอะลุง อย่างนี้ไหม
เสียบไปตา
มันไม่เห็นกินกันเลย
ไม่นั่นนะ
มันต้องหมุนยังไงอะ อันนี้ครับเราต้องมีเข็มขัด
ตามหอมดิ
ไว้
เนี่ยใช้แบบนี้
อ่ารัดจากแล้วก็จะแบ่ง ข้างหนึ่งก็จะคีบไว้
นี่จากสองโมงนี่กำลังนะเนี่ย
จริงๆแล้วเพื่อไม่ให้พูดมาก
จับสองอันคู่เลยแล้วก็หมุน
จากนี่กินได้เนี่ย เดี๋ยวเอาขึ้นมาอีกจากขึ้นมาเอาขึ้นมาตอนนี่ไปจับ
ขึ้นมา
มาต่อนี่จับ ถึงนู้นยังไงอ่ะเดี๋ยวกัน
ขอตัด จาก อันนี้
ไม่ได้ไม่ถูกก็ทั้งนู้นไม่ถูกแล้ว
นั่งก่อน
ไม่ถูกแล้วเดี๋ยวก่อน เอาตับนอกนะเข้าใน หัวหน้าเข้าใน ตับตับไม้ เดี๋ยวผู้ใหญ่มาตีอีก
ไม่ง่าย
ตรงไม้นุ่ม
เอาเข้าในลูกเดียว
ซ้อนผิดอะครับ
อ่านั่นนั่นนั่นละอย่างนั้นตลอดเลยทางโน้นก็เหมือนกันนะต่อไปเหมือนนี่แหละ ตลอดเลยเหมือนกัน เออเหมือนกันเหมือนกัน เดี๋ยวเขามาเตะเราเอง ซ้ายทับขวาละ
พอก่อนเดี๋ยวกูตก เจ็บดิเฮีย เจ็บจุกด้วย